สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูวิธีการสร้างข้อมูลแล้วก็ ทำชั้นข้อมูลที่เป็นเกี่ยวกับรูปทรงนะครับ รูปทรงหรือ shapefile หรือ polygon นะครับ เริ่มต้นเหมือนเดิมฮะ เราไปที่ Layer Create Layer New Shapefile Layer ตั้งชื่อแล้วก็สถานที่เก็บเหมือนเดิมครับ ผมตั้งคำว่ารูปทรงนะครับ รูปทรงชั้นข้อมูลที่ชื่อว่ารูปทรง แต่จริงๆ ท่านจะตั้งเป็นอะไรนี่ก็คือตามวัตถุประสงค์ท่านได้เลยนะฮะ อันนี้เป็นการทดสอบตั้งว่ารูปทรงจากนั้นกด save ครับ ตรงนี้นะครับ เหมือนเดิมฮะ ตรงนี้ท่านเลือก encoding ที่ท่านต้องการ แนะนำเป็น UTF-8 หรือไม่งั้นก็ TN620 นะฮะสองตัว Geometry Type ตัวนี้นะครับ เลือกเป็น polygon ตรงนี้นะครับ polygon หลังจากนั้นครับ ท่านต้องการให้ชั้นข้อมูลเนี้ยมี field อะไรบ้างกำหนดได้เลย ผมกำหนดอันแรกคือ name นะครับ name นะครับ add text string นะครับ เป็นแบบ text string ความยาว 80 มาผมใส่ 200 นะครับ เพื่อจะได้บันทึกได้ยาวหน่อย add new field นะครับ ตัวต่อมาผมเป็น remark แล้วกันนะฮะ เป็น remark นะครับ เหมือนเดิมฮะ text string ความยาว 200 add field list ตัวนี้นะครับ กดโอเคครับ นี่ฮะที่เราได้มานะครับ หลังจากนั้นเราลองเขียนดูครับ ก็ไปที่ชั้นข้อมูลรูปทรง กด toggle edit ตัวนี้นะครับ ก็จะมีเครื่องมือที่เพิ่มขึ้นมา รายละเอียดเครื่องมือตัวนี้สามารถดูได้ในคู่มือนะครับ ของกลุ่มช่างต้นตะดำนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ add เข้ามาก่อนนะครับ ผมจะ add เข้ามาก่อน ผมจะ add โดยการเขียนนะครับ เขียน ผมบอกว่าผมอยากได้จากตรงนี้ หักมุมตรงนี้ หักมุมตรงนี้ ล้อมมานี่ นะครับ และหักมุมตรงนี้ทุกครั้งนี่ที่ผมนี่เกิดตำแหน่งนี้ผมคลิกซ้ายนะฮะ คลิกซ้าย นะครับ โอเค ตรงนี้เสร็จหมดละ พอเมื่อเสร็จหมดแล้วนะครับ ได้รูปทรงตามที่ต้องการ คลิกซ้ายมาหมดใช่ไหมฮะ พอเมื่อจะปิดการเขียนให้คลิกขวา นะครับ ตรงนี้เขาจะให้ใส่รายละเอียด ผมบอกว่านี่รูปทรงที่หนึ่ง นะครับ ชื่อหมู่บ้านนะครับ ชื่อหมู่บ้าน หมู่บ้าน นะครับ มีหมายเหตุที่จะใส่ไหม จัดสรร นะครับ จัดสรร นะครับ กดโอเคครับ มันทึบใช่ไหมฮะ มองไม่เห็นแล้วก็ไม่มีป้ายชื่อบอกใช่ไหมฮะ คลิกขวาที่ชั้นข้อมูลรูปทรงนะครับ กด property ครับ ตรงนี้นะฮะ ผมไปที่ symbology ก่อนนะครับ หลังจากนั้น fill ตรงนี้ผมบอกว่าไม่เอาไม่เอาเลย ไม่ให้เธอระบายสี ไม่ให้เธอแรเงาเลย แล้วเส้นเนี่ยฉันอยากได้หนากว่านี้ และเป็นสีเหลืองก็ปรับตามที่เมาส์ชี้เมื่อกี้เลยนะครับ ความหมายคืออย่างนี้ฮะ fill color ก็คือ fill style เนี่ย no brush คือไม่เติม แล้วเส้นทั้งหมดเนี่ยให้เป็นสีเหลือง ความใหญ่หรือความหนาของเส้นนี้ที่ 0.6 นะครับ ประเภทของเส้นตรงนี้เราก็สามารถเลือกได้ แต่ตอนนี้ผมเลือกประมาณนี้ก่อนแล้วกดโอเค นะครับ หลังจากนั้น สิ่งที่ผมได้คืออย่างนี้ฮะ จากเดิมเมื่อกี้เป็นระบายสีเขียวขอบสีดำใช่ไหมฮะ เป็นสีเหลืองไม่ระบายนะครับ หลังจากนั้นผมต้องการโชว์ชั้นข้อมูลนะ ไปที่ label ตัวนี้ฮะ คลิกแล้วก็ single label ตัวนี้ฮะ หลังจากนั้นครับชั้นข้อมูลตรงนี้ถ้าเกิดเราต้องการให้แสดงมากกว่า 1 แถว ในกรณีที่เรามีหลายคอลัมน์นะฮะ หรือหลาย field นะฮะ คลิกที่เครื่องหมายนี้ฮะ หลังจากนั้นทำการเขียนโค้ดเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ โดยตรงเนี้ยผมต้องการเอาชื่อ แล้วบรรทัดต่อมาก็คือเป็น remark วิธีการคือ เอาตัวแรกขึ้นก่อนนะครับ หลังจากนั้นใส่เครื่องหมาย double pipe เครื่องหมาย new line แล้วก็ double pipe ไปเลือก fill and value ตัวนี้จะเอาอะไรมาเป็นบรรทัดที่ 2 ครับ ผมเอาเป็น remark ตัวอย่างคือหน้าตาแบบนี้นะครับ กดโอเคครับ ตรงนี้ กด apply หนึ่งครั้งก่อนแต่ยังไม่ปิดนะฮะ มาละหมู่บ้านจัดสรรเห็นไหมฮะ มันไม่สวยใช่ไหมฮะ ติ๊ก buffer ตัวนี้ฮะ กด apply ครั้งหนึ่งเห็นไหมฮะ ฟอนต์ไม่สวยอ่ะ อยากได้ฟอนต์ที่เป็นไทยสารบรรณเลือกได้ครับ ไปที่ text ครับ หลังจากนั้นครับ เลือกตรงนี้ฮะ เลือกตรงนี้เลื่อนลงมาฟอนต์ที่ท่านต้องการเลยนะฮะ ท่านสามารถค้นหาฟอนต์ที่ท่านต้องการได้ โดยระบบจะดึงมาจากฟอนต์ที่อยู่ในเครื่องนะครับ apply โอ้ สวยงามขึ้นนะฮะ แต่มันตัวเล็กไปหน่อย ปรับขนาดครับ apply ครับ กดโอเคครับ เรียบร้อย นะครับ อันนี้รูปทรงเรียบร้อย ถ้าในกรณีที่ท่านต้องการแบ่งรูปทรงออกเป็น 2 ส่วน วิธีการคือเปิด Toggle Edit แล้วตรงนี้นะฮะ ใช้กรรไกรนะครับ ใช้กรรไกรตัวนี้ที่ชื่อว่า Slip Feature นะครับ หลังจากนั้นผมบอกว่า แบ่งจากตรงนี้ ตรงนี้แบ่งครึ่งกันเลย อย่างนี้ เห็นไหมฮะ เขาก็จะเปลี่ยนรายละเอียดตรงนี้ก็จะถูกตัดออกแบ่งเป็น2ส่วน ช้าๆนะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปอีกรอบหนึ่ง การตัดชิ้นแปลงนี่นะฮะ หรือการตัดโพลีกอนเนี่ย จะเหมือนการตัดกระดาษครับ ท่านจะไปตัดข้างในเนี่ยไม่ได้ จะต้องตัดจากข้างนอก เข้าสู่จุดตัด ผมใช้เริ่มตัดจากตรงนี้ ทะลุผ่านออกไปยัง ชิ้นที่จะให้ตัดขาดนะครับเลือกมาตรงนี้นะฮะ ทั้งหมดเป็นคลิกซ้ายหมด ปั๊บ เขาจะบอกว่าเส้นที่เธอต้องการตัดประมาณนี้ใช่ไหม ถ้าใช่ แล้วต้องการจบการตัดคลิกขวาครับ เห็นไหมฮะ เรียบร้อยครับ ในกรณีที่ตรงนี้ผมต้องการเปลี่ยนชื่อ2ตัวนี้ สามารถใช้ตัวนี้ได้ฮะ Identity Feature ตัวนี้ แล้วคลิก ตรงนี้ผมบอกว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรที่ 1 กดโอเคครับ หมู่บ้านจัดสรรที่ 2 กดโอเคครับ เรียบร้อยครับ เมื่อกี้เป็นชิ้นเดียวเนาะทีนี้แบ่งเป็น2ชิ้น ในกรณีที่เกิดแบ่งอีกนะครับ ผมก็จะไปที่นี่ครับแล้วก็ใช้ toggle edit ตรงนี้นะครับ แบ่งอีก นะครับ แบ่งอีก อย่างนี้ได้นะครับ อย่าลืมนะฮะ ตัดจากนอกก่อนนะฮะ แล้วก็ทะลุผ่านเหมือนเราตัดกระดาษครับผม เราจะตัดจากกลางในกระดาษไม่ได้นะครับ ต้องตัดจากขอบด้านหนึ่งไปยังขอบด้านหนึ่งนะครับ ทั้งหมดเมื่อกี้เป็นคลิกซ้าย ต้องการจบคลิกขวานะครับ หมู่บ้านจัดสรรนี่ก็ไปใส่รายละเอียดครับ ทับ001นะครับ เพราะเป็นการแยกออกจากตัดครั้งที่1ง่ายขึ้นไหมฮะ ง่ายขึ้นไหมฮะ นี่ฮะเรียบร้อย นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ